สวัสดีครับผม เบลเลอร์เลยครับผมวันนี้ออกมา กับเจ้าตัวเล็กแล้วก็ แฟน3คน เพิ่งจะออกมาครับผม รอเกือบเที่ยงกว่าครับผม เลยมาเจอรังนี้ครับผม แฟนเห็นครับผมเบลเลอร์เลยครับผม ผมรู้ว่าผึ้ง <laughs> รู้ว่าผึ้งพุ่มที่ไหนเป็นมิมครับผมใหญ่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว จะตีครับผมโอ้โหหลายวันเลยไม่ได้ออกหาเลยครับผม 2-3 วันเลย
เฮ้ย
หมดจับปลาให้พี่ชายครับผม ไปเดี๋ยวขอตีครับผม นี่ครับหน้าพานก็ เจ้าตัวเล็กครับผม <laughs> ยกมือไหว้เลย <laughs> นู่นแฟนเห็นแค่ขาอ๋อยืนอยู่ไปเดี๋ยวขอตีมิมเลยครับผม ไปครับ
ตามต่อยหนูอยู่
โอ้โห ตีรังใหญ่เสร็จครับผมไม่ได้ถ่ายเลย
เนี่ยไม่ไหวแล้วพ่อ
ไปเจออีกรังเล็กใกล้ๆกันครับผมโคตรต่อยเลย ต่อยหน้าเข้าด้วยครับผม ผมไม่ได้หักตะแกรงหมวกครับผมต่อยนิ้วเต็มหัวหมดเลยรีบหนีกันมาข้างนอก ยังบินโฉบอยู่เลยครับผม
เร็ว
ไปเดี๋ยวไปดูมิมครับผมที่ได้ไป
เร็ว หนูหนีแล้วไปก่อนเดี๋ยวค่อยดู
อ้าว ไปเดี๋ยวค่อยดูมิมครับผมเขามัดใส่กล่องไปแล้ว มีสองรังที่ว่ารังเล็กต่อยผมเนาะ
อย่า อย่าอย่า
เมื่อกี้ โหนดิบมารังนี่
หนูให้หนูรีบนี่แหละ
หัวหน้า <laughs> นี่ครับรังนี้ครับที่ว่าต่อยโหดเลยรังแค่เนี้ยอันนี้หัวใหญ่ครับผม ที่เห็นอยู่รังใหญ่นะครับ นี่แหละสองรังแต่รังใหญ่ไม่ดุนี่ครับอีรังเนี้ยที่ล่อผมเต็มหัว นะครับผมไปหาใหม่ครับผม ขับรถมาเจอสองรังเลยรังใหญ่แต่ไม่เอาครับผม อันนู้นไม่ได้ถ่ายดูครับผมกลัวคนอื่นจะไม่เห็นเดี๋ยวเอารังนี้ก่อนครับผม รังนี้อาจจะเต็มแผ่นครับผม
หนัง ไอ้เหี้ยไม่วะ
โอ้โหกล้องมืดครับผม
รถตา
ไม่เห็นมิมเลยครับผมมันไม่มืดอย่างนี้ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวกล้องมัวหรือเปล่าขอเช็ดแป๊บครับผม ให้ดูใหม่ครับ
หนูนั่ง
ไปไม่ต้องดูครับผม <laughs> เราไปดูกันเดี๋ยวเอาลงมาเลยดีกว่าไปครับ
เอาแน่นะพ่อ
อ๋อเต็มหัวอีกแล้ว โอ้ต่อย นะครับ ฟันลงมา เนี่ยครับผม สวยหัวน้ำเพียบนะครับต่อยกล้องเต็มเลย โอ้ไม่ไหว ทำไมดุเหลือเกิน นะครับ เนี่ยครับผมต่อยกล้องด้วย ไปครับผม ไปหาใหม่ครับ ไปครับ ตีของสูงมาหลายลังแล้ว อยู่ก็ดินมั่ง หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม อีตรงนี้เคยมาตีทุกปีครับไม่ย้ายไปไหน ปีมาเกาะบ่อยนะครับผม เราลงมาดูก็เจออย่างที่ว่านะครับไปขอจัดเลย วันนี้มา ไม่ได้จริงจังครับผม มาเล่นๆไม่ได้เตรียมอะไรกันมา อ่ะไปครับผมลุย อ่ะเสร็จแล้วครับผมตัวอ่อนไม่มีมีแต่น้ำครับผมนี่ ใส่แนวเลยไป นู่นต้นค้างหลังไม่เอาครับผมเอาบอแบะ
มันเล็กจัด
เล็กด้วยขึ้นยากไปครับหาใหม่ครับ อ่ะขับรถมานะครับผมเนี่ยมา ตามทางเรื่อยๆครับผม พุ่มล่างไม่เจอนี่ มาเจอนี่ครับผม ต้นกระถิน บักเอฟครับผม ไปลุยครับผม ฟันได้ครับผมกระถิน ไม่มีใครห่วงครับผม ไปก่อนลุยครับ ตัดลงมาแล้วครับผมดูความใหญ่ นะครับดูหัวน้ำ โอ้โหมันเอายากครับผมมัน
ออกปีก
ติดเชือกเถา
มีแต่เถาวัลย์นะ
หนักตึงครับผม เป็นโลซะมั้ง เป็นโลไหมเอง ประมาณโลครับผม แตก <laughs> หยดต้องเยอะนี่เต็มกางเกงเลย ไป หาใหม่ครับผม อยู่โล่ๆเลยครับผมแสดงว่าเขตนี้ยังไม่มีใครมาหา แม่เดินมาทำย้อยจะล่อเราอีกแล้ว นู่นครับผม หัวน้ำเบลเลอร์เลย นี่แค่มาฟอร์มวอร์มไว้เฉยๆนะครับผม ถ้าเอาจริงใส่จะ ไม่ไหวครับผมเต็มกล่อง ไป ลุยครับ เอากว่าจะตัดออกมาได้ครับเต็มนิ้วหมดอุ้ยดู
เฮ้ยแม่ลังคัดลังคัดลังคัด
เนี่ยครับผม มีแค่นี้ แต่หัวน้ำเพียบครับผม
เร็วเร็วเร็ววางเลยวาง
โอ้ย ต่อยละกำเหลือเกิน โดนแทบทุกลัง รู้ปัญหาดุจังครับผมตอนนี้
เออ พ่อมันไม่ได้โดนนะทุกลังมันทุกลังเลย
นานๆจะออกหาสงสัยเขา นั่นทำมังบอกเฮ้ยจัดหนักสักหน่อยที่ไอ้พวกเพิ่งออกหาเนี่ย <laughs> ไปหาใหม่ครับผม โอ้ย 2-3 แม่เลยเมื่อกี้ตัดปั๊บต่อยตัดปั๊บต่อย ไปครับ
ทำคลิป
อ่ะ ขับรถมาเจอแงะมาเห็นนะครับผม ไม่ใหญ่ครับ รู้สึกจะอ่อนด้วย
อ๋อกูรู้แล้ว
ดุทุกรังครับผม
ตอนนี้
โหต่อยโหด เดี๋ยวลงมาดูรังนี่อีกคนจะดุอีกป่ะ ไปครับ อ่ะอ่อนครับผม ยังไม่มีอะไรเลยไปหาใหม่ครับ เจออีกแล้วครับผม
นี่อันนี้มีน้ำ
หัวน้ำใหญ่แต่จะมีรังหรือเปล่าแต่เอาน้ำครับผม
นี่
ไม่งั้นเดี๋ยวพวกตีปาดน้ำเห็นเอาหมดครับผม ไปครับ ลุย อ่ะเป็นมิมตัวผู้ยังไม่มีตัวอ่อนครับผม
เขาเรียกว่ามิ้งกระเทย
มิมกระเทยเนี่ยเอาอย่าชูขึ้นไปได้เลยกล้อง เนี่ยครับผมหัวน้ำใส่แนวเลย เออไป
ไปไป
หาใหม่ครับ เจออีกแล้วครับผม โอ้โหของชัน ใหญ่ครับผม อยู่ต่ำๆนี่ครับผม
ละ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 
หัวน้ำเป้งเลย
กากพร้าวมา
มันครับผม ไปซัดกันเลยครับ
นู่นอีกครั้งอ่ะ เออดิ
เนี่ยครับความ หัวน้ำใหญ่ครับผม เลอะเลยครับผม เต็ม หลอดนะครับเริ่มจะปิดตาแต่เริ่มถอดรอบสองครับผมใส่ กลางแล้วนะครับสวยรังนี้ไปเดี๋ยวขอตัดครับผม ไม่มีที่ขาตั้งกล้องมา ไปเริ่มจะเล่นงานอีกแล้วดุครับผม ไป ตัดก่อนครับ เสร็จแล้วครับผม ไหนรอบสองอย่างที่ว่า เห็นไหมครับผมสวยงามหัวน้ำ
แค่สองตันเป๊ะ
เบลอหนักไหม
พอได้แล้ว
ไปให้แม่มึง
เป็นโลเลยอะ
ไปครับดูใหม่ครับ <laughs> ดูลงไป นั่งลงเลยหมดเลยเสื้อผ้าไปดูใหม่ครับผม โอ้หัวน้ำเบลอเลยครับผม นู่นครับผม ไปซูมไม่ได้ครับผม ค้าง ไปครับ นู่นเดินหามิมใหญ่เลย <laughs> เจ้าตัวเล็ก เดินหามิม นู่นครับเพิ่งมาลงอีกหนึ่งลัง นะครับผม ต้นมะขามครับผม ไป ดูใหม่ครับ ที่ผมตีไปสองลังตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ต้นมะขามเทศ แล้วก็ที่ว่ามาตัวกินน้ำนะครับผมแล้วก็ที่ว่าเพิ่งเกาะใหม่อยู่พุ่มนู้นผมมาดูครับผมว่าจะใช้ได้ยังหรือใครเอาไปแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเล็กบอกลังใหญ่ อยู่อีกลังนึงนะครับเดี๋ยวไปดูลังที่ผมเจอนี่ก่อนนะครับผม ว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ขอดูแป๊บครับผมยังไม่เห็นเลยต้องใส่ หายจริง โอ้โห ใครตีไปแล้วมั้งครับเนี่ยไม่มีอะครับ ไปเดี๋ยวผมขอหาดูก่อนครับผม รอยตัดไปสดๆเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้เรื่องจริงรอยคนตีไปแล้ว เนี่ยครับผมรอยสดๆเลย ไป ผลสรุปว่าไม่อยู่นะครับ พอเริ่มมีคนออกหาแล้ว นะครับ นอกจากเจอ พุ่มหมกๆหรือตามต่ำๆเขาจะไม่เห็นแค่นั้นแหละเราถึงจะได้มาแต่วันนี้มา บ่ายแล้วครับผม มาเซิร์ฟดูนะครับเอาแค่เบาๆครับผม ไปเดี๋ยวไปดูของเจ้าตัวเล็กว่ารังใหญ่แค่ไหนไปครับ พอดีอยู่ต้นมะขามเทศต้นเดียวกับที่ผมตีตรงนี้ครับผม เนาะ ไปดูกันไหนหนู
อยู่สระกำลังล้างเลย
ใหญ่แค่ไหน โอ้
อยู่กำลังล้างเลย
โอ้โห นู่นเลยครับผม
มันไม่ตี
นู่นครับผม ไปยังไม่เอาครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจัดการครับ
เป็นไงเป็นไง
ไปครับ
งั้นก็รอพี่กิน
ไปคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดแชร์ด้วยครับผมไปครับ
พี่ทำงานหนังสติ๊ก
สวัสดีครับ
ไปครับ